ครับผม สวัสดีครับ รีวิวครับ เวฟ 125R นะครับผม รถคันนี้เอกสารครบโอนนะครับ ภาษีขาดเกินนะครับ ขาดไป 62 นะครับ ปี 62 ขาดเกินแล้วนะครับ รถเป็นรถเครื่องเดิมคาบูเดิมนะครับผม ผมคว้านเปลี่ยนลูกเปลี่ยนแหวนใหม่นะครับ แล้วก็โซ่ราวลิ้นนะครับผม เพราะว่าตอนแรกรถคันนี้ออกมามันมีควันนะครับ ก็เลยคว้านเปลี่ยนลูกไปเนาะ นี่ก็พร้อมใช้งาน ไฟหน้าไฟหลังติดครับผม แต่ดังนะครับผม ชุดล้อเป็นล้อโยโกหน้าหลังนะครับผม เปลี่ยนใหม่นะครับ ยางเบิกใหม่นะครับ นะฮะ ยางเบิกใหม่ โช้คหลังเป็นโช้คนิลลอนนะฮะ เป็นโช้คแต่งเนาะ เบิกใหม่เหมือนกันนะครับ โช้คเบาะหุ้มหนังใหม่นะครับ กระจกเบิกใหม่นะครับ ตะกร้าเบิกใหม่นะครับ หน้าไมล์ไม่ค่อยสวยนะครับ ก็ตามสภาพเนาะ โอเค เดี๋ยวลองฟังเสียงเครื่องดูนะครับ ไฟหน้าไฟหลังติดนะครับผม ก็ไฟเลี้ยวยังไม่ได้ต่อนะ ยังไม่ได้รื้อไล่เลย หน้าไฟหลังติด เครื่องก็ค่อนข้างติดง่ายนะครับ นี่นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ